โอ้ลากประมาณเกือบ300 เมตรเนี่ยนะ ย้อน
ไม่เป็นไรมีเมียเยอะแล้ว
ดูข้างหน้าก่อน
ซื้อกับข้าว ชอบพูดปากลูก
ใช้รถนิสสัน